ดีใจจนต้องรีบประกาศเลยทีเดียวนะคะสำหรับสาวอิงฟ้าวราหะ รองอันดับหนึ่ง Miss Grand International สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ที่ได้โพสต์ ไอ จี Story นะคะว่าเตรียมร่วมงานกับแจ็คสันหวังกับโพสต์ที่ว่างื้อหมดแล้วแต้มบุญที่สะสมมา แล้วสักพักนะคะเจ้าตัวก็ลบทิ้งไป แต่งานนี้ค่ะมีแฟนคลับหลายคนนะคะก็แคปทัน โดยเฉพาะนะคะเหล่าอากาเซ่ค่ะที่พากันร้องหา เมื่อได้ทราบข่าวนี้ต่างก็โพสต์แสดงความคิดเห็นไปต่างๆนานานะคะไม่ว่าจะเป็นอยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำไม่ได้ไม่ได้ไม่คู่ควรเลย พูดได้ไหมคะพี่จี้ ไม่คืนนะ อย่ามาค่ะ เอาเฮียไปเก็บก่อน อยู่ในใจพูดไม่ได้ กราบขออภัยเฮียจะร่วมงานกับใครก็ได้ที่ไม่ใช่คนนี้ได้ไหม ไม่อินอะไรเลย สงสารเฮียไม่ผิดใช่ไหมที่พูดความในใจ แล้วก็มีการถล่มสาดอีโมจิกอกตาบนรัวๆกันเลยทีเดียวค่ะ แต่ถ้าว่าในขณะเดียวกันนะคะ ทางแฟนนางงามของอิงฟ้าวราหะเอง ก็ได้ออกมาต่อว่าต่อขานเหล่าอากาเซ่กับความคิดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น แฟนคลับคงไปเชียร์กันเยอะเป็นเรื่องที่น่ายินดี เขาทำงานกันจ้า แฟนคลับที่ดีควรยินดีนะคะ อย่าหวงเฮียจนเกินไป บางคนแซะจังทั้งอิงฟ้าไม่ได้ทำอะไรผิด ฉันก็แฟนคลับเฮีย บางคนก็เหยียดเขาเหลือเกิน นี่ขนาดนางยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เราเป็นแฟนคลับอิงฟ้านะ ต้องบอกก่อนงานนี้เป็นงานจ้างที่เจ้าของจองตัวอิงฟ้าไว้ก่อนไปแข่งเวทีโลก และอิงฟ้าเป็นนางงามคนหนึ่งที่ออกรายการทีวีอยู่บ่อยๆงงใจกับแฟนคลับเฮียบางคน เฮียให้เกียรติคนอื่นเสมอ แต่แฟนคลับบางคนไม่ไหวเลยนะ แฟนคลับไม่ใช่เจ้าชีวิตนะคะ เขาก็ต้องมีงานมีการทำ มีเพื่อนร่วมงานต่างเพศเหมือนกันค่ะ ตั้งสติเนาะ บางเม้นคืออะไรกันน่ะทำไมแจ็คสันหวังต้องหนีทำไมต้องบอกงานจะออกมาแบบผู้ดี เฮ้ย คืออิงฟ้าทำไมหรอ แจ็คสันหวังต้องร่วมงานกับผู้ดีเท่านั้นหรอ หัดยินดีกับคนอื่นบ้างนะคะ ไม่ต้องพูดหรอกพี่จี้อยู่เงียบๆดีแล้ว แล้วก็มีอีกหนึ่งข้อความนะคะที่บอกว่า ติงพี่แจ็คบางคนคือไม่น่ารักนะ แต่พี่แจ็คน่ารักมากให้เกียรติทุกคน ติงคืออะไรก่อน อย่างไรก็ตามนะคะล่าสุดค่ะทางด้านบอสณวัฒน์อิสระไกรศรีนะคะบอสใหญ่แห่งมิสแกรนด์ก็ได้ออกมาคอนเฟิร์มในกลุ่มเต้าบอสนะคะหลังมีแฟนคลับนะคะไปถามบอสในทำนองว่าบอสคะอยากสอบถามงานพี่ฟ้ากับพี่แจ็คสันหวังค่ะ คืองานอะไรเหรอคะเขาจะได้เจอกันไหมคะ ก่อนที่บอสณวัฒน์นะคะจะตอบกลับทันทีว่าทำงานด้วยกันครับ ก็ต้องเจอกันครับ ทั้งนี้นะคะก็ได้ยินมาแว่วๆว่าเหมือนงานนี้นะคะจะเป็นงานที่สาวอิงฟ้าเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย ก็ไม่รู้ว่าจะเท็จจริงยังไงนะคะ ต้องติดตามกันต่อไปทาง TOP DARA เท่านั้นค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ